Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ มาพบกับนางลิกันทลักษ์คือเก่าจ้ะวันนี้นางลิกันทลักษ์ขอขอบคุณพี่ๆนะจ๊ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้นางลิก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นางลิคือเก่าจ้ะมานิ่งมาน้องมานิ่งมาน้อง ดูคลิปน้องลิให้จบก่อนนะคะ ค่อยคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ นี่จ้ะยำขนมจีนถาดใหญ่ค่ะ โมโหจ้ะวันนี้ โมโหหิว ยำโอ้ไม่ใช่ยำขนมขนมจีนน้ำยา น้ำยามั่วนะจ๊ะ น้ำยามั่ว มั่วนี้ก็คือว่า มั่วจริงๆจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นนางลิให้ดู นี่จ้ะมันมั่วจริงๆจ้ะมันใส่ทุกอย่างลงไปในนี้ เดี๋ยวน้องจะเทแล้วนะคะ เห็นกันไหมคะ ว่ามันมีเห็ดมีปลาทูมีอะไรทุกอย่าง มั่วมั่วอีหลีจ้ะ ว้ายน้ำลายแตก นี่จ้ะ ยำอ่อนขนมจีนน้ำยามั่วนะจ๊ะเห็นกันไหมคะ กลับมาทานกับนางหลีด้วยจ้ะมาแซ่บๆน้ำกันจ้ะ ขนมจีนน้ำยามั่ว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 นี่ก็คือนางลิใส่ทุกอย่างลงไปในนี้ค่ะ เห็นกันไหมคะ นี่จ้ะ ขนมจีนน้ำยามั่วก็มาแซ่บๆกันเลยจ้า นี่จ้ะ ที่นางลิตั้งชื่อขนมจีนน้ำยามั่วเพราะก็มันมั่วค่ะ แล้วก็มีผักหลายอย่าง เห็นสีสันไหมคะว้าว เผ็ดมากเลยจ้ะ เผ็ดมากค่ะ นี่จ้ะ มาทานกันนางลิจ้ะโมโหหิวจ้ะ ไม่โมโหอะไรค่ะโมโหหิว เห็นกันปะจ๊ะนี่จ้ะ เดี๋ยวนางลินั่งเอียงๆนะจ๊ะมันถึงจะเห็น นั่งเอียงๆมันถึงจะเห็นนางลิเดี๋ยวนางลิขอเอาน้ำยาใส่อีกนะจ๊ะ เพื่อเพิ่มรสชาติ น้ำยามั่วจริงๆจ้ะ มาเด้อจ้ามาทานกันจ้ะ เห็นไหมคะ อืม เผ็ดจ้ะ ผักของเราก็มีหลากหลายเลยค่ะ อืม โมโหหิวถาดใจมากจ้ะ ปลาทูจ้ะ ปลาทูแบบว่าเป็น เป็นกีบเลยจ้ะ แซ่บได้ใจจ้ะ นี่จ้ะ อ๋อ อืม อืม ผักจ้ะ ขนมจีนผักมีหลากหลายจ้ะ อืม มาเลยจ้ะมาทานกับน้องจ้ะ นางลิอยากกินจ้ะ แต่ไม่มีกระชายนางลิก็เลยเอาทุกอย่างที่มีในตู้เย็นมาใส่ให้หมดเลยจ้ะ เสียงดังจ้ะ เผ็ดแบบว่าเจ็บท้องเลยจ้ะ เจ็บท้องจริงๆจ้ะ นี่จ้ะ อืม อืม แซ่บจริงๆจ้ะ อืม สะใจมากเลยจ้ะ เอฟเฟกต์อย่าเพิ่งมาเด้อเอฟเฟกต์ พ่อใหญ่เอ้ยบ่เอาเอฟเฟกต์ก็มานี่เด้อ บอกพ่อใหญ่จ้ะว่าจะเฮ็ดเอฟเฟกต์ อืม มะละหวานนั่นจ้ะ หวาน หวานมากๆหวานอธิบายไม่ถูกเลยจ้ะ ขึ้นชื่อว่ามะละแล้วนะจ๊ะ อืม อืม มาลิกินถึงหมอพิษหน่วยจ้ะ อยากจะบอกว่าอืมสุดยอดมาก โอ้โอ้โทษจ้ะ โอ้โทษก็จ้ะเสียงดังไปหน่อย เสียงดังไปนิดนึงค่ะ นี่จะเห็นปะจ๊ะ ขนมจีนน้ำยามั่วจ้ะ หมวยลิจ้ะ ผักก็มีหลากหลายเลยนะคะ โมโหหิวจ้ะเต็มถาดเลยจ้ะ นี่จ้ะมาเลย อืม จะบอกว่าตีโค้งเข้าปากเลยจ้ะแซ่บมาก อืม อืม อืมแซ่บจริงจ้ะ อืม อืม แซ่บเบาบ่ถือเลยจ้ะ นี่จ้ะเห็นไหมกัน น้ำยามั่วจริงๆจ้ะ อืม เห็ดอ่ะ อืม อืม พ่อใหญ่แกงจ้ะ พ่อใหญ่แกงเลย ชอบเฮ็ดเสียงยังบ่รู้ให้นางเรียน เพิ่นคิดว่าตลกเหรอนะจ๊ะ แต่มันบ่ตลกจ้ะ นางลีรู้ แต่เราสอบเฮ็ดคือกันนำ ที่นางลีเฮ็ดครั้งแรกทำไมนางลีบ่รู้เรื่อง พ่อใหญ่บอกว่าให้นางลีเฮ็ด วิดีโอพี่บาพี่บาลงนางลีก็เฮ็ดลงตำบักหลาย พอนางลีเริ่มรู้จักว่าเขาเฮ็ดจังไดนางลีกลับไปเบิ่งย้อนวิดีโออันเก่านางลี ตอนเฮ็ดใหม่ๆพี่บ่ายลีจ้ะนางลีอยากลบถิ่มแต่ว่าพี่สาวนางลีว่าให้บ่ไหว เพิ่นว่าให้นางลีเฮ็ดคือพี่บ่า อืม เต็มถาดเลยจ้ะ หืม ตีโข่งใส่ถาดละพื้นแต่มือนึงค่ะ อืม ผักเยอะมากจ้ะค่ะแก้วน่ะ เห็นกันไหมจ๊ะ เดี๋ยวเรากินให้หมดจ้ะ แซ่บจ้ะ อืม ถ้างั้นคลิปนี้นางลีฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มานิ่งมาน้องมานิ่งมาน้องคือเกาจ้าขอบคุณค่ะ